ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็ จะ พาเพื่อนๆมาดูพ่อบ้านที่เขา เก็บ ผักสาบหรือผักอีนูนค่ะเพราะว่า ก็จะมี ออเดอร์พ่อค้ารถพุ่มพวงสั่งแล้วก็ พ่อค้าก็จะเอาไปขายด้วยค่ะก็คือพูดง่ายๆ ก็คือเราทั้งขายเองแล้วก็ ขายปลีกขายส่งค่ะเพราะ พ่อค้าก็เป็นคนขายกับข้าวมันก็มีข้อดีตรงนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยเมื่อวานนี้ก็คือ ได้ทำการตัดแต่งกิ่งเนาะเพราะว่ามันหนาเกินมันหนาเพราะใบมันหนาเกินพอหนาเสร็จปุ๊บ ผักสาบหรือผักอีนูนเขาต้องการแสงแดดมากเพื่อนๆ เราก็ ถ้าไม่มีแสงแดดถึงเขาอ่ะคือพูดง่ายๆอ่ะ เขาก็ ดอกอ่ะที่ติดผลมาเขาก็จะเหลืองแล้วเขาก็จะหลุดร่วงเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องทำการโดยการที่เด็ด เนี่ยค่ะเพื่อนๆเด็ดใบแก่ๆ ใหญ่ๆทิ้งไปเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นข้อดีที่ เราได้กำจัด ไอ้พวกแมลงที่เกาะกินตามยอดตามอะไรเราก็จะได้ดูแลด้วยค่ะเพื่อนๆนี้ก็คือเป็นข้อดีในการที่ เด็ด ใบแก่ๆทิ้งอะค่ะ วันนี้ก็จะให้มาดูบรรยากาศในการที่แบบ ทั้งเก็บให้ลูกค้าด้วยแล้วก็ทั้ง เก็บของตัวเองที่จะไปขายด้วยค่ะเพื่อนๆเนี่ย เพราะว่าที่สวนของเรานี้เราก็เปิด ให้ เข้าชมค่ะ ก็จะมี ลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆแถวละแวกเนี้ยค่ะก็ เขารู้เขาก็จะโทร มาถามว่า ผู้ใหญ่ว่างตอนไหนคะอะไรประมาณเนี้ย ก็ส่วนมากก็ จะไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆด้วยหน้าที่การงานของเราด้วยค่ะ มันก็ เราก็หาเวลาว่างค่ะถ้าไม่คือเราก็อยากจะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเยี่ยมชมในสวนเราเราก็อยากมีเวลาให้เขาเพื่อเราจะได้ พูดคุยกันแลกเปลี่ยนความรู้หรือว่า เขาจะขอความรู้เราหรืออะไรประมาณนี้มันจะได้เต็มที่ค่ะเพื่อนๆ ถ้าไม่ว่าง ก็คือตัวดิฉันก็คือจะบอกไม่ว่างเลยคือมัน มาแล้ว กลัวจะต้อนรับ ไม่ได้ถึงที่เต็มที่อะไรประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเราต้องเด็ดออกนะคะ เพราะว่าแสงแดดเขาไม่สามารถส่อง มาถึงดอกถึงผลเขาไม่สามารถที่จะ เจริญเติบโตได้เขาก็จะเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยเหลืองๆเขาก็จะหล่นเขาก็คือพูดง่ายๆอ่ะ ไม่ติดผลนะ นี่คือปัญหาของผักอีนวลค่ะก็ต้องมีการแต่งใบให้เขาอยู่เรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ค่ะ วันนี้ดิฉันก็คงจะ พักไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชมและเป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ